ความพรากจากโยคะสี่ ภิกขุทั้งหลายความพรากจากโยคะสี่ประการนี้สี่ประการอะไรบ้างคือ ความพรากจากกามโยคะ ความพรากจากภวโยคะ ความพรากจากทิฏฐิโยคะ ความพรากจากอวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลายก็ความพรากจากกามโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขารู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะกามความเพลิดเพลินเพราะกามความเยื่อใยเพราะกามความหมกมุ่นเพราะกามความกระหายเพราะกามความเร่าร้อนเพราะกาม ความหยั่งลงในกาม ความทะยานอยากเพราะกามในกามทั้งหลายย่อมไม่เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความพรากจากกามโยคะ ความพรากจากกามโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ความพรากจากภวโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขารู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะภพ ความเพลิดเพลินเพราะภพ ความเยื่อใยเพราะภพ ความหมกมุ่นเพราะภพ ความกระหายเพราะภพ ความเร่าร้อนเพราะภพ ความหยั่งลงในภพ และความทะยานอยากเพราะภพในภพทั้งหลายย่อมไม่เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความพรากจากภวโยคะ ความพรากจากกามโยคะความพรากจากภวโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ความพรากจากทิฏฐิโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขารู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะทิฏฐิ ความเพลิดเพลินเพราะทิฏฐิ ความเยื่อใยเพราะทิฏฐิ ความหมกมุ่นเพราะทิฏฐิ ความกระหายเพราะทิฏฐิ ความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิ ความหยั่งลงในทิฏฐิ และความทะยานอยากเพราะทิฏฐิในทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความพรากจากทิฏฐิโยคะ ความพรากจากกามโยคะ ความพรากจากภวโยคะ ความพรากจากทิฏฐิโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ความพรากจากอวิชชาโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง เมื่อเขารู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง ความไม่รู้ความไม่หยั่งรู้ในผัสสายตนะหกประการย่อมไม่เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความพรากจากอวิชชาโยคะ ความพรากจากกามโยคะ ความพรากจากภวโยคะ ความพรากจากทิฏฐิโยคะ ความพรากจากอวิชชาโยคะเป็นดังนี้ บุคคลผู้พรากจากอกุศลธรรมอันเป็นบาปอันเป็นเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุให้มีภพใหม่ มีความกระสับกระส่าย มีผลเป็นทุกข์ มีชาติชราและมรณะต่อไป เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าผู้เกษมจากโยคะ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้คือความพรากจากโยคะสี่ประการ สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบแล้วด้วยกามโยคะด้วยภวโยคะ ด้วยทิฏฐิโยคะและถูกอวิชชากระทำในเบื้องหน้าแล้วมีปกติไปสู่ชาติและมรณะ ย่อมไปสู่สังสารวัฏ ส่วนสัตว์เหล่าใดรอบรู้แล้วซึ่งกามและภวโยคะโดยประการทั้งปวง ถอนขึ้นได้แล้วซึ่งทิฏฐิโยคะ และพรากออกได้โดยเด็ดขาดซึ่งอวิชชา สัตว์เหล่านั้นแลเป็นผู้พรากจากโยคะทั้งปวง เป็นมุนีผู้ล่วงพ้นโยคะเสียได้